ทางนี้ก่อน อันนี้ดอกมันน้อยอยู่เด้อจ้ะ ก็เลยบ่เอา อยู่ในกล่องมันเหมือนสิจะดอกใหญ่เด้อจ้ะ แต่ว่า มันยังดอกน้อยอยู่จ้ะ ก็เลยบ่เอาแม่จ้ะนี่ค่ะ บ่แม่นว่าคือบ่เก็บเห็ดให้มันเบิด จ้ะ มัน มัน มันดอกพอกระเทินเนี่ยจ้ะจ้ะ คันสิเอาก็เอาได้อยู่แต่ว่า เสียดายนะจ๊ะ ถ้ามาเก็บมัน ดอกเขาใหญ่กว่านี้ อันนี้ดอกมันก็น้อยๆอยู่จ้ะ ก็เลยสิบ่เอานะจ๊ะ ถ้าเขาเกิดอยู่หญ้ามอบจั่งซี้มันก็ขามันก็ยาว มันดอกน้อยขาข้างล่างมันก็ยาวก็สิเอาอยู่จ้ะ มีน้อยๆมันก็เก็บยาก เอาถุงตั้งไว้หม้องหนึ่งย้านลืม เยอรมันมัน มันจำกัดให้เก็บเห็ดจ้ะ บางเทื่อเราก็ เอาให้เบิ่งบ่ได้นะจ๊ะ อันนี้มันก็เหมือนที่สิดอก ใหญ่ซื่อๆเด้อจ้ะในรูป ในกล่อง แต่ว่ามันก็บ่ได้ดอกใหญ่ปานนั้นเดะ ถ้ามันนั่นใหญ่กว่านี้มันก็สิพอดีนะจ้ะมันสิงามมันนะขึ้นก็เลยทั้งอยากเอาทั้งบ่อยากเอานะ เพราะว่ายามเอาเราไปตากไว้แล้ว มันก็เหลือนิดเดียว เก็บมาอีกแล้วจ้ะ นี่ก็มันดอกสั้นขาสั้นไหมจ๊ะ ขาเขามันบ่ยาวปานใดนะ บ่ยาว นี่ ถ้ารอให้เขาใหญ่ขามันก็สิยาวแบบนี้นะจ๊ะ ส่ำนี้มันพอดีงามแหมจ้ะ ก็เลย ย้อนเอาแหมจ้ะ เพิ่นตัดต้นไม้ออก นี่มันก็น้อยๆอยู่ก็เลยบ่เอา มันเป็นกอซื่อๆแต่ว่าอั่นดอกขามันสั้นแหมจ้ะ อืม ดอกน้อยๆขามันสั้น ถ้าดอกน้อยๆขามันยาวอยู่ต้นเมาะๆจั่งซี้มันก็งามแม่นแหมจ้ะนี่เห็นไหมจั่งซี้แหม อืม รอมา เดี๋ยวสิมาใหม่อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าโอ้ยตะกร้าลมอีกแล้ว อืม ติดหลังนี่ ตะกร้าลูก ตะกวางผม ขอเก็บก่อนจ้ะเดี๋ยวมาลด จะได้ไปตัดขาอยู่ เห็ดก็ได้ อันนี้เห็ดแครอทจ้ะเอาอยู่ เอาไปป่น ได้อยู่ประมาณหลายดอกงามๆ นี่ถึงดอกมันหน่อยแต่ว่าขามัน ยาวนะจ๊ะขามันยาว ก็เลยเก็บเอา ฝนตกลิ้นแบบนี้ล่ะจ้ะมาเก็บเห็ด ตรงนี้ไหม ตรงใดก็ ตรงใดก็ดอกน้อยๆเบิดแล้วค่ะ เห็ดมันทันได้ดอกใหญ่ มันทรงดอกกันใหญ่ซื่อๆเด้อค่ะแต่ว่าดอกน้อยๆนึง ซ้ำกันเบิดเลยจ้ะเห็ดย้อนเอา เลือกเอาค่ะ ดอกน้อยๆเบิดเลยนะคะนี่ มันดอกน้อยอยู่ก็เลยบ่อยากเอาเขา อาทิตย์หน้าจั่งค่อยมาเก็บใหม่จ้ะ เนาะ เห็ดกำลังดอกน้อยอยู่ กาสิง คือจั่งเห็ดขอนนั่นล่ะจ้ะ แต่มันมักเกิดนำขอน เบิ่งแหน่จ้ะ ดอกน้อยๆอยู่เด้อค่ะ เพราะอยู่ในกล้องมันทรงคือใหญ่ซื่อๆค่ะ แต่ว่ามันแฮ่งดอกน้อยๆอยู่ค่ะ รอให้เขาใหญ่จักหน่อยแหมค่ะ ฮาริมาดมันก็ตายแล้วจ้ะ ฮาริมาด นี่จ้ะ เห็ดฮาริมาด กินได้คือกันค่ะ แต่ว่าแฮ่งตายไปแล้ว นี่
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก